อ่าวันนี้หนูยิ้มหนูแย้มเขาจะมาแข่งสกูตเตอร์กันนะคะ เอาแล้วนะ เดี๋ยวนะคะ หนึ่งสองสามเริ่ม เร็ว เร็วเร็วเร็ว มาแล้วมาแล้ว รอบนี้หนูยิ้มแพ้หนูแย้มชนะนะคะอ้าวหนูยิ้มหนูแย้มแข่งวิ่งกันนะคะเตรียมตัวเข้าที่ระวัง go เร็วเร็วสูสีมากเลยเร็ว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  อ้าวรอบนี้หนูแย้มก็ชนะ
นี่แบบนี้
แข่งอุปกรณ์ที่ตัวเองถนัดหนูยิ้ม ถนัดดุกดิกหนูแย้มถนัดสกูตเตอร์นะคะ one two three go หนูแย้มหนูแย้มแพ้ค่ะ หนูแย้มแพ้นะรอบนี้เพราะว่าอะไรหนูแย้มไม่โค้งไปข้างหลังตัวที่ตักขยะใช่ไหมคะอ่าอันนี้หนูแย้มแพ้อ้าวต่อไปเริ่มอีกครั้งหนึ่งอ่า ตัดสินแล้วนะ เริ่มค่ะ go มาที่มาเลยค่ะมาเลย โอเค รอบนี้หนูแย้มชนะนี่หนูแย้มเล่นตามกติกา อ่าหนูยิ้ม หนูยิ้ม เมื่อกี้หนูยิ้ม รู้ว่าตัวเองจะแพ้แต่หนูยิ้มไม่มีความพยายามที่จะทำให้มันสำเร็จ เพราะฉะนั้นหนูยิ้ม ก็ต้องแพ้เข้าใจไหมคะยอมรับความจริงโอเคไหม อ่าเยี่ยมมากค่ะแต่คุณแม่ให้หนูยิ้มชนะใจคุณแม่ เยี่ยมค่ะเย้ หนูแย้มชนะเกมกีฬา ส่วนหนูยิ้ม ชนะใจคุณแม่เยี่ยมมากค่ะอ้าวทำให้ถึงที่สุดเลยค่ะหนูยิ้มไปเลยโก้ ยิ้มไปทำให้ถึงเส้นชัยเลยค่ะ เย้ เยี่ยม
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ